สวัสดีครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าจะมาพูดถึงดวงชะตาคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับว่า ในปี 2564 เนี่ยตลอดทั้งปีเนี่ยคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยจะมีดวงชะตาอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นโปรดเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อจะไปเป็นแผนที่ชีวิตและปรับใช้กับตัวเองนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคนที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 16 มิถุนายนนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นคนที่รักครอบครัวและเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยเพื่อครอบครัวนะครับแล้วก็คนที่เป็นที่ หวงแหนครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็เป็นคนที่บางทีเนี่ยเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ก็คือเจ้าอารมณ์นี่คือหมายความว่ายังไงหมายถึงว่าบางทีใครทำอะไรให้ไม่พอใจเนี่ยคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยบางทีก็ หนีหน้าหลบหน้าไปเลย ปลีกตัวออกไปเลยไม่ไปสนใจใครหลบลี้หนีหน้าไปเลยจนตัวเองรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วถึงจะกลับมาอันนี้คืออุปนิสัยที่บางที ขี้น้อยใจดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยบางทีเด็กๆตอนเล็กๆเนี่ยบางทีรู้สึกว่าเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายบางทีทำตัวเหมือนคนอ่อนแอทำเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจพอโตขึ้นก็บางทีก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองน้อยใจตัวเองบางทีเวลาพูดกับคนที่ตัวเองสนิทด้วยก็จะรู้สึกว่า ระบายความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าไม่มีคนสนใจไม่มีคนดูแลไม่มีคนให้ความสำคัญตัวเองเลยก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยก็ส่วนมากคนที่เกิดปีกรกฎเนี่ยราศีกรกฎเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นบางทีก็จะหลบไปอยู่คนเดียวไปใช้ชีวิตสันโดษก็คือ ไม่ไปสุงสิงกับใครแล้วก็แต่ว่าคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบอยู่กับบ้านกับช่องไม่เคยชอบไปไหนและเป็นคนที่ ทำอะไรเนี่ยก็เหมือนกับว่า ขี้อายแล้วก็เป็นคนที่บางทีก็พูดเสียงเบาแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า อะไรก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว แต่ว่าบางทีที่เขาแสดงความรักออกมาเนี่ยส่วนใหญ่หรือแสดง รักครอบครัวออกมาเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาแสดงเพราะว่าเขารักตัวเองแต่จริงๆไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะคือเขารักตัวเองเขาอยากจะให้ครอบครัวเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็ต้องการความรักนั่นเองให้กับตัวเขาเองเท่านั้นท่านเองนะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยภายนอกเนี่ยคือปากแข็งแต่จริงๆแล้วใจอ่อนคือบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยนะแล้วเขาสงสารนะเขาจะช่วยเหลือเต็มที่ดูแลเต็มที่เลยนะเหมือนกับพยาบาลคอยเอาใจคนไข้เลยอย่างเงี้ยคือแบบดูแลเต็มที่เลยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าอุปนิสัยบางทีเป็นคนที่ราศีกรกฎบางทีก็อาจจะชอบน้ำชอบเที่ยวทะเลชอบไปพวกที่มีแม่น้ำชอบเล่นถ้าชอบว่ายน้ำถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นบางทีก็จะนั่งแกว่งขาในน้ำนั่งเล่นในริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็คือง่ายๆขอให้มีน้ำเขารู้สึกว่าเขาชอบอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะก็คือถ้าผู้หญิงคนไหนมีแฟนเป็นหนุ่มกรกฎเนี่ยนะคือพวกเนี้ยเขาจะชอบผู้หญิงที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนและเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆว่าบางครั้งออกจะหัวโบราณหน่อยแล้วเวลาไปไหนเนี่ยบางทีเนี่ยก็คือจงทำลักษณะทำตัวเหมือนกับว่า ออดอ้อนเขาให้เขาคอยเอาใจให้เขาคอยดูแล take care หรือว่าเวลาไปกินข้าวเนี่ยก็ ให้เขาตัวคนที่หนุ่มกรกฎเป็นคนจ่ายให้ผู้หญิงไม่ต้องแย่งจ่ายนะถ้าผู้หญิงจะทำว่าไปแย่งจ่ายเขาเพื่อ คิดว่าจะ แฟร์กัน ฝ่ายหนุ่มกรกฎจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยขาดความมั่นใจเสียหน้าเนี่ยคราวต่อไปเขาจะไม่ไปกับคุณเลยนะดังนั้นถ้าเกิดเขาอยากจะแสดงความเป็นสุภาพบุรุษก็ให้เขาทำเต็มที่เลยนะผู้หญิงที่มีแฟนกรกฎนะส่วนผู้ชายที่มีสาวเป็นสาว ราศีกรกฎเนี่ยหมายถึงว่าคุณเนี่ยก็ควรจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟบางทีดูหนังดูละครอะไร มีบทแบบว่าบทเศร้าๆบ่อน้ำตาลแตกเลยบางทีก็อยู่ดีๆก็ ร้องไห้โฮเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีถ้า อะไรที่เขารู้สึกว่า คำอันนึงที่เขาบางทีเขาจะขี้อายคุณต้องเข้าใจความรู้สึกเขาด้วยบางทีเขาก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรมากคุณต้องเข้าใจเขาแล้วก็ บางทีเขาจะ ต้องการให้เขาทำนู่นทำนี่ต่อหน้าคนเยอะๆบางทีเขาไม่กล้าที่ผมบอกไงบางทีเขาขี้อายดังนั้นเรารู้อุปนิสัยของสาวกรกฎแล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าอยากจะให้เขาเอาใจอะไรเงี้ยก็คุยอยู่กันสองคนอย่างนี้ดีกว่าถ้าคนเยอะๆเขาไม่กล้า แล้วก็ดวงชะตาในปี2564เนี่ยผมจะพูดตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงเดือนธันวาเลยก็คือในเดือนมีนาเนี่ยคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยคือหน้าที่การงานในเดือนมีนาเนี่ยมีปัญหาไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานที่มีความ ระบบยอดขายมีปัญหาหรือบางทีลูกค้ามีปัญหาหรือตัวเนื้องานมีปัญหาดังนั้นในเดือนมีนาเนี่ยคุณอาจจะเคร่งเครียดเรื่องงานหน่อยส่วนเรื่องอันนึงก็คือบางทีเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ในเรื่องการงานเนี่ยไม่สำเร็จไม่ได้ตามเป้านะเดือนมีนาขอให้คุณอดทนแล้วอย่าใจร้อนแล้วก็ด้านการเงินเนี่ย ถ้าคุณมีโอกาสที่เขาบอกว่าจะชวนคุณไปลงทุนนะถ้าเขามีคนมาชวนคุณลงทุนในเดือนมีนานะบอกว่าลงทุนอันนี้อันนู้นอันนี้หรือบิตคอยหรือการลงทุนระหว่างประเทศ ขอให้คุณหยุด stop ไว้ก่อนเลยในเดือนมีนาเพราะมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอกและอาจจะขาดทุนได้นะคุณดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดเดือนกรกฎาราศีกรกฎเนี่ยในเดือนมีนาเนี่ยระมัดระวังการลงทุนด้วยนะส่วนเรื่องความรักเนี่ยถ้าคนยังไม่มีคู่เนี่ยในเดือนมีนาอาจจะเจอคนที่รู้สึกแสดง กบอะไรนะแสดงความสัมพันธ์เป็นพิเศษกับคุณซึ่งมีฐานะดีนะเขาอาจจะชอบพอคุณคุณอาจจะพอใจเขาแต่คนนั้นเขารู้สึกว่ายังมีคู่อยู่ยังไม่เลิกกับคนเก่าดังนั้นคุณก็ควรจะ ทำใจด้วยแล้วก็ วางแผนดีๆส่วนในเดือนเมษาเนี่ยธุรกิจของคุณเนี่ย มันจะเริ่มมีงานคล้ายๆว่าจะมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่หรือทำขยายกิจการได้ในเดือนเมษานะหรือบางทีจะได้รับงานโปรเจกต์ใหญ่ในเดือนเมษาแต่ว่ามันก็ งานเมษาเนี่ยเหมือนมีงานโปรเจกต์ใหญ่แต่ผลที่ได้ยังไม่ได้สำลิดผลนะแล้วก็ไม่ได้ตามเป้าด้วยก็ให้วางแผนไว้ก่อนถ้ามีงานใหญ่มาอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งรีบลงทุนเยอะๆค่อยๆทำอย่ารีบแล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาดังนั้นพอมีเงินก้อนใหญ่คุณอย่าชะล่าใจแล้วหูรีบลงทุนทุ่มเงินเลยเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดขาดทุนได้นะส่วนเรื่องเพราะอะไรเพราะว่าในเดือนเมษาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆที่จะตามมาในส่วนที่ไม่ควรจะเสียเช่นอยู่ดีๆรถก็เสียอยู่ดีๆบ้านก็มีไอ้นู่นไอ้นี่พังอะไรเงี้ยดังนั้นรายจ่ายที่จะแฝงมากับรถกับบ้านในเดือนเมษาให้ระมัดระวังอย่าเพิ่งมือเติบดังนั้น กันเงินไว้ด้วยก้อนหนึ่งส่วนเรื่องความรักเนี่ย คุณก็จะเจอ ง่ายๆว่าเจอความรักที่ดี เจอคนที่ยังไม่มีคู่นะถ้ามีคู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือโอเคความรักก็ไปได้เรื่อยๆแต่คนที่ยังไม่มีคู่จะเจอคนที่เขาถูกชะตากับคุณคุณก็ถูกชะตาเขาแต่อย่างที่บอกคือตั้งแต่เดือนที่แล้วละก็เจอคนที่ฐานะดีแต่เขายังมีคนเก่าอยู่เขายังไม่ได้เลิกกับคนเก่าคุณก็ควรจะ ดูให้ดีๆให้รอบคอบนะอย่าเพิ่งทุ่มเทใจไปส่วนเดือนพฤษภาเนี่ย ธุรกิจการงานคุณเนี่ยมันมีปัญหาไม่ค่อยดีดังนั้นต้องวางแผนซ้อนแผนเอาไว้เรื่อยๆนะในเดือนพฤษภานะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องลูกค้าเรื่องการเงินเรื่องผลกำไรต่างๆที่มันไม่ได้ตามเป้าอย่างนั้นดังนั้นอาจจะมีการขาดทุนได้ในเดือนพฤษภาระมัดระวังให้ดีๆ อย่าประมาทส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ย ในเดือนพฤษภาคุณมีโชคลาภลอยนะมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่นะไม่ว่าจะ กับลูกค้าอาจจะได้จากลักษณะเหมือนเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือจะถูกหวยลอยเบอร์ในเดือนพฤษภาแต่ถ้าได้มาแล้วขอให้กันต่างหากเลยแยกต่างหากเลยอย่าโอ้ยชะล่าใจดีใจได้เงินปุ๊บโอ้ไปเต็มที่อะไรเงี้ยไม่ได้นะเพราะเดี๋ยวมันจะมีในเดือนต่อไปที่คุณต้องเตรียมใช้เงินนะ แล้วก็เรื่องความรักเนี่ยคือโอเคยังไม่มีปัญหาอะไรง่ายๆว่าถ้าจะเจอคู่เนี่ยในเดือนพฤษภาถ้าเจอคู่ในเดือนพฤษภาและเดือนอื่นๆมีนาเมษาอาจจะมีเจ้าของถ้าพฤษภามีโอกาสจะเจอคนที่มีคู่เจอคนใหม่ที่มีฐานะดีอันนี้ น่าคบต่อได้ยังคบไปเรื่อยๆได้ในพฤษภานะส่วนเดือนมิถุนาเนี่ยคุณก็ยังตั้งใจทำงานดีไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็งานนั้นเนี่ยมันอย่าไปหวังมากในเดือนมิถุนายนนะเพราะว่าไม่ว่าพอเดือนพฤษภาได้เงินดีปุ๊บมิถุนาโอ้โหหวังก็จะได้เงินก้อนนั้นอีกอย่าเพิ่งไปหวังเพราะมันจะผิดหวังนะเดือนมิถุนามันไม่ได้ตามเป้าแต่ก็ยังถือว่างานยังไปได้ดีแต่ว่าง่ายๆว่าลงแรงไปเยอะแต่ผลตอบแทนมาไม่ได้อย่างตามที่คิดก็อย่าเสียใจแล้วก็เรื่องการเงินเนี่ย ก็คือยังได้อยู่ยังไม่มีอะไรแต่มันมีรายจ่ายรอเลยก็คือได้มาปุ๊บเก็บไม่นาน ต้องจ่ายออกเลยในเดือนมิถุนาเนี่ยแล้วก็ มันจะ เรื่องอื่นเรื่องคู่เนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมฮะก็คือคู่ถ้าเจอคู่เจอคนรักเนี่ยยังเจอคนที่เขา ยังมีความสัมพันธ์ยังไม่เลิกกับคนเก่าดังนั้น ต่อให้คุณรักยังไงอะไรยังไงถูกใจกันยังไงขอให้คุณดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปผีผามเพราะว่ามันจะมีปัญหาทะเลาะกันตอนในเดือน ชีวิตเรื่องคู่ของคุณ ในราศีกรกฎเนี่ยมันยังมีไม่ดีอยู่ก็คือเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่เท่านั้นเองแม้เขาจะเลิกกันห่างๆแต่ว่าเขายังไม่เลิกกันขาดนะฮะและในส่วนกรกฎาเนี่ยคุณตอนนี้รู้สึกคุณจะขยันขันแข็งมากเลยเพราะคุณหวังผลในการทำงานดีเดือนกรกฎาคมสุดกระตือรือร้นขยันขึ้นแล้วก็แต่ว่าลงแรงลงใจเต็มหวังเต็มที่เลยนะกรกฎานะแต่ผลไม่ได้ตามเป้าอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมี อุปสรรคจาก งานที่คุณไม่ได้เตรียมการเอาไว้เหมือนกับเป็น factor อื่นหรือปัจจัยอื่นที่คุณควบคุมไม่ได้มันเข้ามาในเดือนกรกฎาพอดีแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันติดการงานติดแต่การเงินคุณไม่ติดถือว่าโชคดีนะผมบอกเลยว่าการเงินคุณยังโอเคแต่ว่าการเงินคุณไม่ติดแต่รายจ่ายก็ตามมาติดๆนึกออกไหมฮะดังนั้นต้องที่ผมบอกไงว่าพอคุณได้เงินก้อนนั้นมาแล้วคุณต้องกันเอาไว้ตรงนี้แหละฮะในเดือนกรกฎาที่คุณต้องกันเอาไว้เพราะรายจ่ายในเดือนกรกฎาจะสูงแล้วก็เรื่องความรักเนี่ยยังไม่มีปัญหาอะไรถ้าคนมีแฟนมีคู่แล้วก็เข้าใจกันไปเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆแต่ว่าคนที่ไม่มีคู่ ก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักในเดือนนี้ได้ก็คือมีคู่จรเข้ามาอยู่แต่คู่จรของคุณมันยังมีที่บอกว่ายังไม่เลิกกับคนเก่าดังนั้นอย่าทุ่มเทใจทั้งหมดส่วนในเดือนสิงหาการงานของคุณในเดือนนี้ดีขึ้น ครูออกแรงทำงานไปได้ผลตามสมควรที่คุณตั้งเป้าไว้พอสมควรนะ ดังนั้นถือว่าเดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ยงานดีเงินดีโอเคปลอดโปร่งแล้วก็ง่ายๆว่าหยิบจับอะไร สมหวังในเดือนกรกฎาเลยกรกฎาสมหวังเมื่อเดือนกรกฎาสมหวังรีบไปทำสังฆทานซะให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อในเดือนต่อๆไปจะได้ไม่ติดขัดเพราะว่าในเดือนกันยาเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นหรือถ้าเกิดคนทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสจะขยายฐานรายได้เพิ่มขึ้นขยายสาขาได้เพิ่มขึ้นในเดือนกันยาดังนั้นเดือนสิงหาทำสังฆทานล่วงหน้าให้เจ้ากรรมนายเวรเลยเพื่อกันยาจะได้รับข่าวดีมากขึ้นเพราะว่ามันจะมีทั้งงานดีขยายงานดีได้เลื่อนตำแหน่งได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินดีในเดือนกันยาถือว่าโชคดีมากแล้วก็ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองส่วนคนที่มีคู่แล้วรู้สึกสมหวังดีแต่คนที่ไม่มีคู่ เจอคู่เหมือนเดิมแต่คู่ยังมีเจ้าของแต่คู่มีฐานะดี ไปเคลียร์ไปคุยให้เรียบร้อยถ้าคุณรักคนนี้จริงๆชอบคนนี้จริงๆเขาต้องไปคุยให้เขาตกลงกันให้เรียบร้อยไม่ใช่คบกันคบซ้อนอย่างนี้นะ แล้วก็เดือนตุลาเนี่ยงานของคุณก็ยังโอเคอยู่นะยังราบรื่นมาจากเดือนกันยาอยู่ถือว่าโชคดีมากเลยคนที่เกิดราศีกรกฎนะการงานการเงินไปได้ดีแล้วก็แต่ว่าในเดือนตุลาเนี่ย คุณมีเงินเข้ามาแต่ตุลามีรายจ่ายรอเลยไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีๆต้องซ่อมรถครั้งใหญ่เลยหรือต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันจ่ายค่าซ่อมรถแล้วก็อาจจะต้อง ซ่อมแซมบ้านในส่วนที่ไม่เคยคิดว่ามันจะต้องเสียหายก็ต้องไปเสียหายต้องไปจ่ายง่ายๆว่ามีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดรออยู่ในเดือนตุลาแล้วก็ บางทีจะต้องไปจ่ายให้กับเพื่อนฝูงบริวารที่บางทีเขาขอความช่วยเหลือดังนั้นถ้าเขาขอยืมคุณแค่ว่าอย่าไปให้แต่ว่าถ้าอยากจะให้เขาก็คือให้ไปเลยนะให้ยืมอาจจะไม่ได้คืนดังนั้นให้ในลิมิตที่คุณรับได้ที่คุณจะให้เขาไปเลยอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ ส่วนคน ที่ว่าโสดอยากจะมีแฟนเดือนนี้ถ้าคุณไปคบคนที่คุณพอใจเนี่ยคุณอาจจะถูกขัดขวางนะถ้าคุณแบบมาเจอคนรักคนที่คุณชอบเนี่ยฐานะดีในเดือน ตุลาเนี่ย คุณเจอแต่คุณจะไม่มีโอกาสได้คบแบบสบายนะเพราะว่ามีคนคอยขัดขวางคุณอยู่ทางญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามเขาจะขัดขวางเขาไม่เห็นด้วยกับคุณนะส่วนเดือนพฤศจิกาเนี่ยงานของคุณช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนเดือนที่ผ่านมาดังนั้นวางแผนดีๆเพราะว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยคู่แข่งคุณเนี่ยหรือคู่ค้าคุณคู่แข่งคุณเนี่ยเขาเริ่มตีตัวกระชั้นชิดในการที่จะแข่งขันกับคุณดังนั้นมันจะมีอุปสรรคและผลที่คุณเนี่ยผลยอดขายคุณอาจจะตกลงเพราะว่าคู่แข่งเขา จะใกล้แซงเข้ามายังเริ่มตีสนิทเข้ามาและเริ่มใกล้แล้วดังนั้น การค้าหรือธุรกิจหรือการงานเนี่ยเริ่มมีปัญหาติดขัดที่ว่าชะลอดังนั้นก็วางแผนล่วงหน้าแล้วนะคุณรู้ล่วงหน้าแล้วนะส่วนเรื่องการเงินเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้จากการเสี่ยงโชคอยู่ส่วนเรื่องการเงินจากเรื่องธุรกิจการค้ายังได้เรื่อยๆแต่ว่ามันมีรายจ่ายที่คุณมองไม่เห็นอยู่แต่ว่ามันต้องจ่ายทุกเดือนยังเข้ามาหลอกหลอนคุณอยู่ในเดือนพฤศจิกาดังนั้นเมื่อได้เงินมาในเดือนก่อนหน้านั้นคุณต้องกันไว้จนถึงเดือนพฤศจิกาธันวาเลยปีนี้เลย ด้วยซ้ำและส่วนในเดือนธันวาเรื่องความรักไม่มีปัญหาอะไรครับก็คือก็ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนเดิมฮะ คบได้แต่อย่าเพิ่งทุ่มเทเพราะว่ามันกลายเป็นคบซ้อนนะคนที่ไม่มีคู่นะคนมีคู่ไม่มีปัญหาฮะส่วนเดือนธันวานี้งานของคุณเดือนนี้โอเคแล้วเพราะว่าคุณรู้แก้ไขปัญหาจากคู่แข่งในเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาคุณตั้งรับเรียบร้อยแล้วงานมันก็เลยเริ่มกลับมาเห็นผลดีเริ่มไปได้เรื่อยๆและเริ่มปลอดโปร่งในเดือนธันวาแล้วก็ส่วนเรื่อง การเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องโดนเสียเงินในเดือนธันวามีโอกาสเสียเงินสูงเลยนะดังนั้นเนี่ยคุณเซ็นอะไรในเดือนพฤศจิกาธันวาเรามัดระวังในการเซ็นเอกสารนะตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะเพราะธันวาถ้าคุณเซ็นอะไรไม่ได้คิดนะธันวาคุณจะเจอ ผลที่ คุณไปเซ็นเอาไว้ในเดือนพฤศจิกาธันวาคุณต้องรับผลอาจจะต้องเสียเงินเสียทองในเดือนธันวานะการเซ็นเอกสารให้ระมัดระวังเลยแล้วก็เรื่องเงินต่างๆเนี่ย จะเสียเงินจากการที่คุณเซ็นอะไรโดยที่คุณไม่ได้รอบคอบจะเสียเงินอาจจะมีการ เขาเรียกนะ ต้องรับผิดชอบอะไรเงินที่สูญเสียไปจากการเซ็นเอกสารของคุณน่ะส่วนเรื่องความรักเหมือนเดิมครับก็คือเจอคนถูกใจแต่ว่ายังมีคู่อยู่กูช้ำรักกันง่ายๆก็คือดังนั้น ถ้าจะสมหวังในความรักคุณต้องไปให้เขาคุยให้เขาเคลียร์กับคนรักเก่าเขาดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็เหมือนเดิมฮะสนับสนุนรายการโดยเทียนหอมชานเดลก็จะขายถูก100%นะครับตอนนี้ยังแถมแหวนพญานาคอยู่ผมกราบขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปรายการบิ๊กหามาเล่านะครับทุกคลิปเลยนะครับแล้วผมจะนำดวงชะตาของราศีอื่นมาพูดต่อในคลิปต่อๆไปนะครับผมกราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ